การขายบ้านมือสองรีโนเวทใหม่เนี่ย เราต้อง อดูตรงไหนยังไงบ้างเพื่อที่จะได้รับออเดอร์ลูกค้าได้แล้วก็ตอบคำถามลูกค้าได้นะครับ หลักๆนะครับก็จะทำคลิปสั้นๆสำหรับมือใหม่นะครับ หลักๆก็คือเริ่มจากตัวเรานะครับเริ่มจากตัวเรา นะครับแล้วก็ลูกค้านะครับ แล้วก็ บริษัทนะครับ มันก็จะมีสามส่วนที่ เกี่ยวพันกันอยู่นะครับแล้วก็แบงค์ นะครับ แบงค์นี้ก็จะเกี่ยวพันในเรื่องของประเมินนะครับ แล้วก็ ที่ดิน อันนี้คือขั้นตอนการเดินทางนะครับ ตัวเรานะครับตัวเราทำหน้าที่อะไรนะครับหนึ่งเราก็ต้อง อ่า หาลูกค้านะครับหาลูกค้าคือทำการตลาดนะครับ การตลาดนะครับก็จะมีสองวิธีก็คือหนึ่งใน โซเชียลนะครับ แล้วก็ บุคคลนะครับ แล้วก็ป้าย ก็จะมีสามอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นโซเชียลในเรื่องของ Facebook แล้วก็เพจนะครับ ถ้าในยุคสมัยนี้ยุคโควิดหรือว่ายุคดิจิตอลหรือว่ายุค ห้าจี เนี่ยเราก็จะเน้นเพจเป็นหลักนะครับ หนึ่งการทำเพจเราก็ เอารูปบ้านที่เรามีสต็อกอยู่นะครับไปโพสต์นะครับ โพสต์ เราก็ต้องไปสร้างคอนเทนต์สร้างจุด สนใจสำหรับลูกค้าที่ดูในเพจในโซเชียลมาว่าเรา สามารถแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้บ้างนะครับข้อดีข้อที่หนึ่งของเรานะที่เราเป็นงานบริการในเรื่องของการขายบ้านมือสองคือหนึ่ง เรามีบริการนะครับเคลียร์หนี้ เนี่ยเคลียร์หนี้หนี้ต้องตัวใหญ่นะครับเคลียร์หนี้ให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้า ก่อนนะครับ เคลียร์หนี้ให้ลูกค้าก่อนซื้อบ้านนะครับเรามีบริการตรงนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับบ้านหลังนี้นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้านะครับลูกค้ามีหนี้อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ นะครับเราก็จะยื่นแบงค์ให้ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกค้าถ้าจะกู้บ้านล้านหกก็จะอยู่ที่เงินเดือนหมื่นสามนะครับ เอาย่อๆนะครับหมื่นสามผ่อนก็อยู่ที่ประมาณหกพัน ห้า ต่อเดือนนะครับ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาได้เคลียร์หนี้ตัวเองหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ได้บ้านหนึ่งหลังนะครับพร้อมสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย เขาได้เคลียร์หนี้ผ่อนบ้านทางเดียวนะครับ ปกติเขาเช่าอยู่ก็จะประมาณเดือนห้าพันเนี่ยเช่าห้าพัน หนึ่งห้องนะครับหนึ่งห้องห้าพันแต่ถ้าเขาซื้อบ้านในราคาล้านหกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยปกติเขาเงินหนึ่งแสนเนี่ยเขาจะผ่อนบัตรอยู่เดือนประมาณสี่พัน สี่พันนะครับหนึ่งแสนตัวนี้ ก็มารวมกับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเก้าพันต่อเดือน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขารวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวปุ๊บเนี่ย เขาจะ save ตัวนี้ไปสี่พันก็ถือว่าภาระค่าใช้จ่ายเขาลดลงเห็นไหมครับมันก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆนะเอาค่าเช่ามาซื้อเป็นบ้านตัวเองได้เคลียร์หนี้นะส่วนหนึ่งแสนตัวนี้ก็ยังเป็น บัตรที่เขายังสำรองตัวเองได้นะในกรณีฉุกเฉินนะครับเช่นเขามีการเจ็บหัวปวดท้องฉุกเฉินนะครับต้องการเงินด่วนฉุกเฉินเขาก็ยังเอาตัวนี้มาบริหารนะครับ ไม่ต้องไปยืมเงินนอกระบบนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นวินัยทางการเงินก็ดีก็ต้องบริหารบัตรให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อที่หนึ่งที่เราดูแลบริการลูกค้าอยู่ หลายๆบริษัทหลายๆหน่วยงานหลายๆโบรกเกอร์ที่ทำเนี่ยบางบริษัทเขาไม่ได้มาเคลียร์ตรงนี้ให้นะครับมันก็เลยเป็นจุดแข็งสำหรับเรา นะครับในเรื่องของการที่จะ ทำคอนเทนต์ตัวเองเพื่อจะหาลูกค้าในกลุ่มที่เคลียร์หนี้ครับแต่หนี้นี่ก็คือขอเป็นหนี้ปกติไม่เกินสิบห้าเท่าของรายได้นะครับมันจะปิดเรายื่นได้เลยภายในสองอาทิตย์แต่ถ้าเป็นหนี้เสียบูโรล่าช้าเนี่ยก็ต้องมาดูอีกนะครับว่า ลูกค้า ช้าเท่าไหร่นะครับ